โอ้เราจะได้เลย
จริงเหรอพี่เป็นไปได้เหรอ
ตอนที่เปิดดูไฟล์รายชื่อนะคะ ก็รู้สึก
ดีใจ
ดีใจมากค่ะ
ตื่นเต้นด้วยเพราะว่า
เป็นหนึ่งใน สามสิบ คนได้มาเข้าร่วมโครงการดีๆค่ะ
มีความมุ่งมั่นนะคะว่าอยากจะเข้าร่วมโครงการนี้ให้ได้
ทางอักษรนะครับจัดเต็มมากเลยสำหรับคณะวิทยากรนะครับที่ได้มาให้ความรู้กับเรา
ต้องใช้คำว่าเหนือความคาดหวังครับตลอด สี่ วันเนี่ยสิ่งที่ผมได้และผมชอบมากที่สุดคือเราได้ไอเดียมากกว่าวิทยากรเหมือนมาสะกิดต่อมเราครับมันทำให้เรามองโลกได้หลายมิติมากขึ้นมองได้รอบด้านมากขึ้น
มันไม่ใช่การนั่งฟังอย่างเดียวเราเห็นภาพเรามองออกอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเป็นการนั่งเป็นกลุ่มอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเออเราได้ความรู้ใหม่ๆจากเพื่อนๆพี่ๆที่นั่งตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากเลยก็คืออักษรได้นำเอาคุณครูที่เก่งมากๆมาอยู่รวมกันเหมือนได้มาเติมพลังเนาะ
สิ่งที่เราได้รับจากอักษรเจริญทัศน์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ทันสมัย
ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ นะครับเข้ามามีส่วนร่วมหรือว่าสนับสนุนในด้านของการจัดการเรียนรู้นะครับ
อีกอย่างหนึ่งก็ประทับใจอักษรออนเลิร์นค่ะแอบเข้าไปดูแล้วค่ะก็จะมีแบบ simulation เยอะมากเดี๋ยวจะเอากลับไปใช้ที่โรงเรียน
โอกาสนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ผมได้มาศึกษาและก็จะนำความรู้กลับไป
ควบคู่ไปกับการหล่อหลอมเด็กที่เป็นผลผลิตของเราอะให้มีคุณภาพไปด้วย
เราจะต้องเป็นครูยุคใหม่และเราต้องพัฒนา
แล้วนำเทคโนโลยีเหล่านั้นนะคะต่อยอดไปสู่ห้องเรียนของเรา
ขอขอบคุณโครงการนี้มากเลยครับนอกจากที่จะให้ในส่วนของการอบรมครับที่ครบ
ดีกว่าทุกครั้งที่เราไปอบรมที่อื่นเลยซ้ำมันจึงกลายเป็นความประทับใจทุกๆวันจนถึงวันสุดท้ายเลย